เครื่องกำเนิดไอน้ำแบบใช้แก๊สนะครับ จะมีส่วนหลักๆอยู่ทั้งหมดสามส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือตัวเครื่องกำเนิดไอน้ำนะครับ ส่วนที่สองจะเป็นสถานีแก๊สนะครับ ส่วนที่สามจะเป็นระบบน้ำนะครับ เครื่องกำเนิดไอน้ำตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบท่อในไฟนะครับ เป็นลักษณะแบบสามกลับนะครับ จำนวนท่อน้ำทั้งหมดนะครับ จะเป็นลักษณะแบบสองวงนะครับ ลักษณะเปลวไฟนะครับ เปลวไฟจะพ่นเข้าไปภายในเครื่องนะครับ ทางด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับ เปลวไฟก็จะไปโดนท่อข้างในนะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ ท่อด้านบน ก็จะเจาะรูนะครับ ให้เปลวไฟลงมาด้านล่างอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นสองครั้งนะครับ แล้วก็จากด้านล่างนะครับ ก็เจาะรูขึ้นไปด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบท่อไฟแบบสามกลับนะครับ จำนวนท่อทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด หกสิบสี่ ท่อนะครับ ซึ่งประกอบด้วยท่อด้านใน ยี่สิบแปด ท่อนะครับ แล้วก็ท่อด้านนอกนะครับ มีทั้งหมด สามสิบหก ท่อนะครับ ด้านหน้าเครื่องกำเนิดไอน้ำนะครับ จะมีตู้ควบคุมนะครับ และมีปุ่มต่างๆสำหรับการทำงานนะครับ ด้านบนตู้ควบคุมนะครับ จะมีทั้งสัญญาณไฟและสัญญาณเสียงนะครับ หากเครื่องทำงานผิดปกตินะครับ การเปิดตู้ควบคุมนะครับ จะต้องเปิดเมนสวิตช์ภายในเครื่องก่อนนะครับ หน้าจอตู้ควบคุมนะครับ จะแสดงสถานะการทำงานของเครื่องทั้งหมดนะครับ ด้านบนเครื่องกำเนิดไอน้ำนะครับ จะมีเกจ วัดแรงดันภายในเครื่องกำเนิดไอน้ำนะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ควบคุมแรงดันหนึ่งอันนะครับ ด้านข้างนะครับ จะมีอุปกรณ์แสดงระดับน้ำนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันสองอันนะครับ โดยปกตินะครับ จะต้องมีน้ำอยู่ในหลอดแก้วในระดับปกติเสมอนะครับ หากไม่มีน้ำในหลอดแก้วนะครับ ก็จะไม่ทำการเปิดเครื่องนะครับ หรือหากมีระดับน้ำเกินนะครับ จะต้องทำการถ่ายน้ำออกนะครับ ให้อยู่ในระดับปกตินะครับ ด้านหลังเครื่องกำเนิดไอน้ำนะครับ จะมีท่อควันขาออกนะครับ และก็จะมีเกจวัดอุณหภูมิควันขาออก หนึ่งตัวนะครับ อันนี้ใช้แสดงอุณหภูมิควันขาออกนะครับ โดยปกติจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย องศานะครับ และด้านบนจะมี เทอร์โมมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ วัดอุณหภูมิควันขาออกนะครับ ซึ่งจะแสดงที่หน้าจอตู้ควบคุมนะครับ ด้านบนเครื่องกำเนิดไอน้ำนะครับ จะมี safety valve อยู่สองตัวนะครับ ตัวแรกนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับ จะตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบ พี เอส ไอ นะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับจะตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ หากเครื่องทำงานผิดปกตินะครับ safety valve ตัวแรกนะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยสิบ พี เอส ไอ นะครับ ก็จะทำงานก่อนนะครับ หากความดันไม่ลดนะครับ เพิ่มขึ้นไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ safety valve ตัวที่สองก็จะทำงานด้วยนะครับ เพื่อลดความดันลงมานะครับ ก่อนการใช้งานเครื่องกำเนิดไอน้ำนะครับ จะต้องมีการวอร์ม หม้อต้มแก๊สก่อนนะครับ ซึ่งหม้อต้มแก๊สจะวางอยู่ด้านนอกอาคารนะครับ โดยลักษณะของหม้อต้มแก๊สนะครับ จะใช้น้ำเป็นตัวให้ความร้อนนะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะนำน้ำหรือว่าแก๊สเหลวนะครับ จากถังนะครับ เข้าไปอุ่นภายในหม้อต้มแก๊สนะครับ โดยผ่านในน้ำร้อนที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศานะครับ แก๊สเหลวก็จะกลายเป็นไอนะครับ การใช้งานหม้อต้มแก๊สนะครับ จะต้องเปิดตู้ควบคุมภายในห้องเครื่องกำเนิดไอน้ำนะครับ โดยกดปุ่ม on นะครับ เมื่อกดปุ่ม on นะครับ จะมีไฟสีเขียวติดที่ heater on นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับหม้อต้มแก๊สกำลังอุ่นน้ำให้มีอุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศานะครับ จากนั้นนะครับ รอจนกระทั่ง น้ำภายในหม้อต้มแก๊สนะครับ มีอุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศานะครับ หน้าจอแสดงอุณหภูมิของน้ำภายในหม้อต้มแก๊สนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ จะเป็นระดับน้ำภายในหม้อต้มแก๊สนะครับ จะต้องอยู่ในระดับระดับกึ่งกลางนะครับ อุณหภูมิน้ำจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนถึงอุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศานะครับ ก็จะพร้อมในการใช้งานนะครับ โดยปกติใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ด้านบนหม้อต้มแก๊สนะครับ จะเป็นเกจวัดอุณหภูมิ ซึ่งจะแสดงอุณหภูมิของแก๊สขาออกจากหม้อต้มแก๊สนะครับ ซึ่งแก๊สจะไหลไปยังตัวเครื่องกำเนิดไอน้ำนะครับ ส่วนด้านบนอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นเกจวัดแรงดันแก๊สภายในหม้อต้มแก๊สนะครับ โดยปกติจะอยู่ที่ประมาณ ห้า บาร์ครับ แก๊สที่ใช้กับเครื่องกำเนิดไอน้ำแบบใช้แก๊สนะครับ จะเป็นแก๊ส แอล พี จี นะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบ ถังนะครับ แต่จะเปิดใช้ครั้งละ ห้า ถังนะครับ ถังหนึ่งจะมีน้ำหนักประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ลักษณะของถังแก๊สที่ใช้นะครับ จะเป็นถังแก๊สแบบสองหัวนะครับ หัวด้านซ้ายนะครับ จะเป็น หัวเปิดสำหรับเอาไอแก๊สไปใช้งานนะครับ ส่วนหัวด้านขวานะครับ จะเป็นหัวที่มีท่อนะครับ ต่อลงไปถึงด้านล่างของถังนะครับ ซึ่งหัวนี้จะใช้สำหรับนำน้ำแก๊สเหลวนะครับ ไปอุ่นให้กลายเป็นแก๊สนะครับ เราสามารถเลือกใช้ได้ระหว่าง ใช้ไอแก๊สด้านบนนะครับ กับ นำน้ำแก๊สเหลวนะครับ เอาไปอุ่นแล้วก็ไปใช้งานได้นะครับ การเปิดใช้งานนะครับ หากต้องการใช้ไอแก๊สอย่างเดียวนะครับ ก็ให้เปิดทางท่อด้าน ซ้ายมือนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเปิดวาล์วด้านบน ซึ่งเป็นวาล์วสีเขียวนะครับ จะต่อกับท่อสีเหลืองนะครับ ในการเปิดใช้งานนะครับ จะต้องเปิดทั้งหมด ห้า ถังพร้อมกันนะครับ ในกรณีที่ต้องการใช้ ไอน้ำแบบน้อยๆนะครับ เราสามารถใช้ไอแก๊สจากถังได้โดยตรงนะครับ เพื่อเข้าไปสู่เครื่องกำเนิดไอน้ำนะครับ แต่หากต้องการใช้ไอน้ำในปริมาณมากนะครับ ซึ่งแก๊สไม่สามารถระเหยได้ทันนะครับ จำเป็นจะต้องใช้ หัวด้านขวานะครับ ซึ่งต่อจากกับหม้อต้มแก๊สนะครับ อันนี้จะสามารถเพิ่มกำลังการผลิตไอน้ำได้นะครับ การนำแก๊สเหลวจากถังไปใช้นะครับ ก็จะเปิดวาล์วทางด้านขวามือนะครับ จากนั้นก็จะเปิดวาล์วสีเขียวด้านบนนะครับ ซึ่งจะต่ออยู่กับท่อสีน้ำเงินนะครับ แก๊สเหลวนะครับ จะถูกดันนะครับ ผ่านท่อสีน้ำเงินนะครับ เข้ามายังตัวหม้อต้มแก๊สนะครับ โดยจะต้องเปิดวาล์วนะครับ ทางด้านบนนะครับ สีเหลืองนะครับ แล้วก็ สีแดงนะครับ อีกหนึ่งอันนะครับ โดยสีแดงนะครับ จะต้องทำการเปิดวาล์วอย่างช้าๆนะครับ เพื่อให้แก๊สค่อยๆเข้าไปภายในหม้อต้มแก๊สนะครับ การใช้ไอแก๊สจากถังนะครับ เปิดทั้งหมดห้าถังนะครับ แล้วก็เปิดวาล์วสีเขียวทั้งหมดห้าอันนะครับ เมื่อเปิด เมื่อเปิดวาล์วครบทั้งห้าอันแล้วนะครับ จะมีวาล์วหลักอยู่อีกหนึ่งอันนะครับ ด้านบนนะครับ ก็ทำการเปิดนะครับ วาล์วหลักนะครับ อีกหนึ่งอันครับ ความดันแก๊สจะเพิ่มขึ้นนะครับ โดยแสดงที่หน้าปัดด้านบนนะครับ จากนั้นนะครับ แก๊สก็จะไหลมาตามท่อนะครับ สีเหลืองนะครับ ด้านบนสุดนะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีวาล์วควบคุมอีกหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็มีตัวลดความดันแก๊สนะครับ จากนั้นแก๊สก็จะไหลเข้ามายัง ตัว ถังเก็บแก๊สนะครับ อันนี้นะครับ นี่ก็จะทำการเปิดวาล์วนะครับ แก๊สก็จะไหลเข้ามายังถังเก็บแก๊สนะครับ ส่วนอันถัดมานะครับก็จะเป็น หน้าปัดนะครับแสดงความดันแก๊สภายในท่อนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณสองบาร์นะครับ จากนั้นนะครับแก๊สก็จะไหลมายังชุดวาล์วตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็น safety valve นะครับ หากเกิด กรณีฉุกเฉินนะครับ เราสามารถโยกคันโยกนะครับ ตัด แก๊สให้ปิดโดยอัตโนมัติได้นะครับ ซึ่งสามารถ สั่งปิดได้จากทางด้านนอกนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของวาล์วฉุกเฉินครับ หากเราดึงนะครับ ก็จะทำให้วาล์วฉุกเฉินปิดอัตโนมัตินะครับ เมื่อเปิดวาล์วในห้องควบคุมแก๊สเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการเปิดวาล์วภายในห้องเครื่องกำเนิดไอน้ำนะครับ โดยจะมีวาล์วทั้งหมดสองตัวนะครับ เปิดวาล์วลงด้านล่างนะครับ เมื่อเปิดวาล์วเสร็จนะครับ แก๊สก็จะไหลมายังตัวท่อนะครับ ผ่านเกจวัดความดันนะครับหนึ่งอันนะครับ ซึ่งความดันแก๊สจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม พี เอส ไอ นะครับ จากนั้นนะครับแก๊สก็จะไหลลงมาด้านล่างนะครับ เข้ามายังตัวควบคุมแก๊สนะครับ แล้วก็ไหลเข้าไปยังตัว burner นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเผาไหม้แก๊สนะครับ ถังเก็บน้ำนะครับ หรือ balance tank นะครับ สามารถเก็บน้ำได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลิตรนะครับ โดยมีส่วนประกอบหลักๆสำคัญอยู่สองส่วนนะครับ ก็คือตัวถังเก็บน้ำครับ และด้านหน้าก็จะเป็นหลอดแก้วแสดงระดับน้ำนะครับ ทุกครั้งที่เราเปิดเครื่องกำเนิดไอน้ำนะครับ จะต้องมีน้ำอยู่ในระดับปกติเสมอนะครับ ถังน้ำสำรองครับ หรือว่า balance tank นะครับ จะมีท่อต่ออยู่กับเครื่องกำเนิดไอน้ำนะครับ โดยท่อจะต่อลงมาทางด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะไหลเข้ามายังตัวปั๊มแรงดันสูงนะครับ โดยก่อนที่จะเข้าปั๊มแรงดันสูงนะครับ ก็จะมีวาล์วบายพาสนะครับ เส้นหนึ่งนะครับ ส่วนเส้นหลักนะครับ ก็จะไหลผ่านโฟลมิเตอร์นะครับ จากนั้นก็ไหลเข้าไปยังปั๊มแรงดันสูงนะครับ แล้วก็ไหลเข้าไปยังตัว เครื่องกำเนิดไอน้ำนะครับ